สวัสดีค่ะ มาพบกับแนนที่ฝึกปลูกหัดทำไปกับ Nan's Diary นะคะ วันนี้นะคะแนนก็จะมีเทคนิคการเ, เก็บใบคื่นช่ายมาฝากเพื่อนๆนะคะว่าเก็บยังไงต้นถึงจะอยู่กับเราได้นานนานแล้วก็เก็บกินไปตลอด ต้องบอกว่าต้นคื่นช่ายที่แนนปลูกไว้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก คือซื้อซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วก็ซื้อมากินนี่แหละ ซื้อมาจากตลาดแล้วก็ตัด ต้นนะคะ กินไปแล้วก็เอารากเนี่ยมาชำแล้วก็มาปลูก แล้วก็แนนก็สามารถเก็บกินได้ต่อตอนนี้แนนเก็บกินมาได้สักประมาณสี่เดือนแล้วนะคะ ก็ยังมีเก็บกินอยู่ตลอดตลอดเลยค่ะ ถึงมันจะแบบมีน้อยนิดแต่ก็ยังพอทานได้ในครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บกันเลยนะคะ แล้วก็นี่วันนี้แนนจะทำชาบู ก็ไปเก็บกะหล่ำปีมาแล้วนะคะ อันนี้ก็แบบเป็นกะหล่ำปีหัวน้อยๆที่ทยอยกิน คือก่อนหน้านี้แนนก็จะปลูกแบบเต็มไปหมดเลย แล้วก็ทยอยกินไปทีละนิดทีละนิดนะคะ แล้วก็บางอันที่เก็บกะหล่ำปีไปแล้วก็มีแขนงกะหล่ำปีให้ทานด้วยนะคะ แบบกำลังน่ารักเลย เราก็มีผักเอาไว้ทานเอง ไม่ต้องไปจ่ายตลาดข้างนอก เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ผักสดมากๆเลย ถ้าเกิดว่าเราปลูกเองนะคะ วันนี้เราก็ได้แขนงกะหล่ำปีนะคะ มาอยู่ที่สามช่อเองนะคะ ไม่เยอะนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เก็บเอาไป ผัดกับปลาเค็มไปแล้วนะคะ เก็บไปแบบได้จานเบ้อเร่อเลยแล้วค่ะนี้มันมีขึ้นมาใหม่แล้วเก็บได้แค่นี้นะคะแนนก็จะทานแค่นี้ละค่ะสำหรับ ชาบูหม้อนี้นะคะ แล้วก็มีผักของเรานะคะ มีกะหล่ำปีที่เอาไว้ทานเอง อันนี้เป็นหัวจิ๋วๆเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่าหัวใหญ่อะก็แอบเก็บกินไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนทยอยกินเนาะปลูกไว้ประมาณไม่กี่ต้นอ่ะสิบกว่าต้น แล้วก็ทยอยเก็บกินทีละหัวสองหัวนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บใบคื่นช่ายเลยค่ะ ชวนคุยซะแบบ เดี๋ยวจะออกนอกเรื่องไปนะ บริเวณนี้ก็จะเป็น คื่นช่ายที่ปลูกเอาไว้นะคะ จะหลอมแหลมหลอมแหลมไปบ้างเนาะ คือใบมันก็หายไปบ้าง เพราะเก็บกินไปเยอะเลย ก็จะปลูกเอาไว้ใกล้ๆกับแปลงสวิตชาร์ด สวิตชาร์ดก็มีอยู่ไม่กี่ต้นนะคะ เพราะว่าก็พอเก็บทานนะ เอาไปทำน้ำผักปั่นได้นะคะ หรือว่าใครจะปลูกเป็น celery แล้วก็แบบทานกับน้ำผักก็ได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บใบคื่นช่ายยังไงให้ มีกินมีใช้ไปตลอดเลยนะคะ นี่ซูมมาใกล้ๆนิดนึง อันนี้ก็เป็น คื่นช่ายที่ปลูกเอาไว้นะ แล้วเขาก็แตก เห็นไหมคะ ปลูกเอาไว้ต้นเดียวนะคะ แล้วก็เขาก็แตกแขนงมาอีกนะคะ เราก็เก็บแบบนี้เลยค่ะ เอาไว้ให้เขาสังเคราะห์แสงบ้างนะ สมมติว่าหนึ่งต้น หนึ่งต้นตอนนี้ของแนนอะเขาจะเหลืออยู่แค่สามใบเองนะคะ เขาจะเหลืออยู่แค่สามก้านเอง เราก็เก็บมาสักก้านหนึ่งนะคะ หนึ่งก้านพอค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บต้นอื่นต่อ นี่นะคะ ใช้วิธีการเด็ดแบบนี้เลย ก็จะเห็นได้ว่า ช่วงข้างล่างเนี่ย เขาจะอยู่ในดินนะคะ ก็จะขาวๆนิดนึง นะ เราก็จะมีใบคื่นช่ายเอาไว้เก็บกินอย่างแบบนี้นะคะ เราก็จะเก็บใบด้านล่างนิด เราก็จะเก็บใบด้านล่างก่อนนะคะ ค่อยๆเก็บไปนะ สมมติว่าอ่ะต้นนี้มีกี่ใบนะ เดี๋ยวมาดูกัน ต้นนี้ก็จะมีอยู่สามก้านเหมือนกันค่ะ ก็จะเด็ดมาสักก้านหนึ่งแค่นี้ คือเวลาดึงนะคะ ดึงแล้วก็ เฉียงนิดนึงนะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวมาซูมใกล้ๆอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาดูอันนี้นะคะ น่าจะชัดกว่านะคะ ส่วนต้นนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ สี่ก้าน แล้วก็มีใบจิ๋วกำลังเกิดขึ้นมานะคะ เราก็ดูว่า ใบไหนกิ่งไหนนะคะ ก้านไหนที่อยู่รอบนอกที่สุดนะคะ เราก็จะเด็ดนะคะ ระหว่างมันจะมี ก้านนี้กับก้านนี้นะคะ เราจะเด็ดก้านนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าอยู่ด้านนอกกว่า นะ เราก็ บิดแบบนี้ค่ะ อึ๊บ แล้วก็จับอย่างนี้นะคะ จับแล้วก็บิดเฉียงมาแบบนี้ปึ๊บ นี่นะคะ คืออึ๊บ นี่ แล้วก็มือขวาเราก็กดกดต้นแม่เอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ เขาถอนมาทางล่างนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย เราก็จะมีใบคื่นช่ายเอาไว้ทานได้นานๆแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะขาวๆแบบนี้เนาะ เห็นไหมเอ่ย ตรงเนี้ยมันก็จะอยู่บริเวณดิน ตรงนี้จะอยู่บริเวณดินนะคะ แล้วก็ก้านนี้ก็พ้นดินมา นี่นะคะ ยาวมาก อยากให้เห็นต้นนี้มากๆเลย ต้นนี้แนนเก็บทานหลายรอบมากๆเลยนะคะ จนต้นเนี่ยเขาขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็จะมีความแคระแกนกว่าต้นอื่นนิดนึง เพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังเก็บทานได้อยู่นะ นี่แล้วก็เก็บแบบนี้นะคะ ปึ๊บ เห็นไหมบิดนิดนึงปึ๊บ อันนี้แนนใช้มือเดียวนะคะ อีกมือนึงถือกล้องนะคะ อ่า อย่างนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย พอได้อยู่เนาะ อันนี้ต้องค่อยๆนิดนึง เพราะว่าแนนไม่มีอีกมือนึงคอยจับต้นนะคะ นี่เนี่ยเห็นไหม ได้แล้ว อันนี้ใบเขาจะจิ๋ว จิ๋วกว่า ต้นที่แล้วนะคะ แต่ก็พอเล็มๆกินได้ อันนี้ก็เป็นต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ ที่แนนซื้อมาทานอีกเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัด ตัดต้นอะไปทานแล้วหนึ่งรอบนะคะ แล้วกันนี้แนนก็เอามา จิ้มดินต่อเขาก็เป็นนะคะ แล้วรอบนี้แนนก็จะได้กินหอมญี่ปุ่นโดยที่ไม่ต้องซื้ออีกหนึ่งครั้งค่ะ มาครั้งที่แล้วตัดไปนะคะ เราก็จะตัดบริเวณ ที่เดิมของเรานะคะ ให้เขาได้เกิดขึ้นมาอีกนะคะ โอ้ย มีน้ำย้อย โอ้ย น่ากินอ่ะ
วันนี้แนนก็เก็บผักเหล่านี้ไปทำชาบูค่ะ เป็นชาบูที่รอคอย เป็นชาบูที่แบบใฝ่ฝันมานานมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือชาบูที่เป็นผักปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผักที่ปลูกเองทั้งหมดค่ะ แล้วก็ส่วนคลิปอื่นๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถ กดเข้าไปดูที่ช่องแนนได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กดติดตาม ก็สามารถกดติดตาม และถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดมีข้อแนะนำหรือมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้ด้านล่างเอาไว้ได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปกินชาบูก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย